มาพี่น้องมื้อนี้อ่อมปลาดุก เตรียมผักไว้พี่น้องผักซี่ผักอีตู อ่อมปลาดุกพี่น้องมื้อนี้ ลมหนาวๆอากาศบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ของครัวอาจสิมืดจักหน่อยพี่น้อง ไฟบ่มี <laughs> นี่เห็นนะ โอ้เนี่ยเห็นบ่พี่น้อง นี่ละปลาดุกใส่ลงไปแล้วพี่น้อง เอามาครับ ใส่ผักระบาดนี่ โอ้ ผัก ถาดหนึ่งพี่น้อง ดู ใส่ลงไปบาดเนี่ยมาพี่น้องเฮ็ดกินข้าวแลงมื้อนี้ แซ่บๆเหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ผักซี่หอมเตะดังทวนโดดพี่น้องเลยนี่ แซ่บแซ่บ โอ้ผักพูนหม้อเลยพี่น้อง ผักมันพูนหม้อเลย <laughs> เต็มหม้ออะยะ <laughs> อ่าพี่น้องโอ้หอมขนาดเป็นตาแซ่บมาเลยพี่น้อง อ่ะพี่น้องเรียบร้อยแล้ว อ่อมปลาดุกพี่น้อง ปลาดุกเอ็นบานเฮานี่ เป็นจังไดอ่ะผัก ปลาดุกอยู่ไสวะ <laughs> หาปลาดุกก่อนพี่น้องโอ้โห มาพี่น้องมา นี่ปลาดุกอ่อมปลาดุกบานเฮาพี่น้อง อืมแซ่บพี่น้องมามามา กู้หมูใหญ่เติบตัวนี้ อืม นี่พี่น้องมา มาพี่น้องกินข้าวบาดนี่นี่กองข้าวพี่น้อง โอ้ กองใหญ่เติบเลยพี่น้องเอ้ย หนาหนาวพี่น้องมา โอ้ อ่อมปลาดุกมันนี่พี่น้องเฮ็ดเสร็จเรียบร้อย อืม อืม ปลาดุกเอ็นบานเฮาพี่น้อง ปลาดุกเอ็นมาเนี่ย อืม แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่ โอ้ เขาทา ก่อนสิกินกะ เปียกกันหน่อยเลยพี่น้องเด้อ ต้องเปียกก่อน เพราะหน้าหนาวบ้านเฮามันหนาวแห้ง อืม อืม นี่พี่น้อง อืม อ่อมปลาดุกเอ็นบ้านเฮามันเนี่ย มาพี่น้องกินข้าวแลง ประมาณทุ่มกว่าๆมื้อเนี่ย มาพี่น้องมา อืมหัวปลาไหม อืม หัวปลาพี่น้อง โอ้แซ่บคักมันเนี่ย อ่อมปลาดุก ใส่ผักอีตู ใส่ผักซี่ หยอดน้ำปลาร้าจังหน่อยพี่น้อง อืม ตอนปลา อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ อืม อืมพี่น้องผักซี่ เดินพี่น้องด้วยสามกำมือเลย ปีใหม่ อ่อมปลาดุกมือ อืม นี่พี่น้อง ข้าวเหนียวตุยไปเลยเนาะ แห้งดึกแห้งเย็นพี่น้อง อืม มาพี่น้องมา อือ อ๋อปลาดุกพี่น้องพี่น้องมาเนี่ย โอ้แซ่บครับพี่น้องแซ่บแซ่บมันนี่แซ่บแซ่บแซ่บอยู่ อืม พักพี่น้อง ปีใหม่หน้าหนาวพี่น้องมา อืม อ่อมปลาดุกเอ็น โอ้แซ่บดีพี่น้อง มีไปกินน้ำ ข้าวหนาวเขาบลุกออกมาเมื่อนี้ อืม อืม ยำหมดเลย อ่ามื้อนี้พี่น้องแซ่บดี อ่อมปลาดุกเอ็นบ้านเฮาอืม สุดยอดพี่น้อง อ่าก่อนอื่นทีทางก็ขอขอบคุณนะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์แล้วก็เตรียมให้กับทีทานโอ้ยมื้อนี้สวัสดีครับ